เนี่ยเพราะว่าเข้าไปอ่ะหนึ่งนะพี่ ทุกคนแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมียลื่นเมียลื่นก็หมายถึงว่าเมียมีผัวใหม่
เมียพูดผัวใหม่ไปแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่รอเราแล้ว
ไม่มีรอหรอกพี่
แม่ง อันนี้เรื่องจริงนะแถวบ้านผมก็มี
มันกินมันมันมันไม่ได้กิน
เออ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมกับช่องรายการเงาะป่าพาตะลุยนะครับวันนี้มาเจอชื่ออะไรวะ
โอ๊ตวัดเสา
โอ๊ตเสา
สวัสดีครับผมโอ๊ตวัดเสาครับ
โอ๊ต โอ๊ตเสาครับผมก็วันนี้ ได้มีโอกาส อะไรวะรับเชิญมาเอ้ยไม่ได้รับเชิญเชิญน้องโอ๊ตมาเข้าร่วมรายการมาร่วมพูดคุยประสบการณ์ กับการใช้ชีวิตมาก็ น้องโอ๊ต ตอนนี้ ชีวิตวัยเด็กเป็นไงพี่อยากรู้ว่าชีวิตวัยเด็กน้องโอ๊ตเป็นไงบ้างครับ
วัยเด็กอะบ้านผมก็อยู่แบบ คล้ายๆกับว่าไม่ได้คล้ายสลัมนะ
อ่า
แบบว่าเป็นชนบทอะ
ชนบทครับผม
เป็น ตำบลเป็นวัดหลังวัด
เราเกิดที่นี่ไหม
เกิดที่นี่
เกิดที่นี่
อยู่กับตรงนั้นมาเลยอะ
อ๋อแล้ว ในในชีวิตวัยเด็กเนี่ยตั้งแต่ประถมเคยเก๊เคยอะไรไหมเคยเก๊ตั้งแต่ประถมเลยไหม
เกเลยพี่เกถือว่าเกเลยแหละ
ถือว่าเก๊เลย
ในเกสำหรับผมนี่คือว่าตอนนั้นคือว่าครอบครัวยากจนไง
อืม
เราดันตัวเองอะดันตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับ
อ่า อ่าอ่า
ในความเกย์ของเราในความคิดนั้นตอนเด็กนะตอนนั้น
อ่า ก็คือแม่งกูเท่ในในในสายตาเพื่อนฝูงว่ากูเก๋ไอโอ๊ตแม่งสุดยอดอะใจแม่งอ่าประมาณนั้นอ่า
อ่า อ่า อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้ว เข้าเรียนต่อ จบป หกแล้วก็ต่อมัธยมไหม
ต่อพี่
ต่อมาต่อมัธยมแล้วก็
สองมสองครึ่ง
มสองครึ่งทำไมอ่ะ
ไม่จบพี่
เพราะอะไรไม่จบอ่ะเราเก๋หรือว่าอะไร
เกพี่ตอนนั้นมันมีเจ็ดสีคอนเสิร์ต
อ่าโดด
เจ็ดสีคอนเสิร์ตแบบว่าอ่าโดดไปเอา
โดด สมัยนั้นอ่าเจ็ดสี่คอนเสิร์ต
ไปเอาบัตร เอาบัตรเจ็ดสีไปเที่ยวคอนเสิร์ตก็เริ่มแบบว่าเริ่ม
อืม อ่า
เริ่มมีแบบหัวรุนแรง
อ่าอ่า
ตีกัน
อ่า
ก็ถึงกระทั่งแบบว่าเรียนรู้การทำระเบิดปิงปองอะพี่
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่ยุคผมก็จะรู้เลยว่าผมอะเป็นคนทำระเบิดปิงปอง
อืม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 ก็คือเพื่อนจะมาเอาที่เรา
คือผมจะทำของผมแล้วเก็บไปเอง
ทำขายอะ
ไม่ขาย
ไม่ขายด้วย
ไม่ขายด้วยเก็บไว้เอง
เอาเอาไปเฟี้ยงใครบ้างครับเฟี้ยงใครบ้าง
ก็เพียงพวกโจทย์พวกอะไรเงี้ยตามป้ายรถเมล์อะไรเงี้ย
อ่าแล้วพอ พอพอมาจบมสองครึ่งเนี้ยเราทำไงต่อเราทำไงต่อ
มาเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งปู่ดันให้มาเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
จบไหม
ไม่จบอีก
ไม่จบอีก
ถือว่ามันมันมันใกล้กับ มันใกล้กับมันเรามาเรียนต่อจรัญนะจรัญสามห้าสวพ
อ่าอ่าอ่า อ่า
มันใกล้กับ ที่คอนเสิร์ตเล่นอ่ะ
อืมอืม
ใกล้กับเซ็นทรัล
อ่า
หนักเข้าไปอีก
หนักเข้าไปอีก
ไปเจอสังคมฟ้างกว่า
ไปเจอสังคมที่มันกว้างกว่าอีก
ฟ้างกว่าแล้วมันแบบว่าคนมีตังค์เด็กถึง
อ่า
เราสามารถอยู่นั้นได้อ่ายอมรับเรา
แต่ ยอมรับเราแล้วแต่ว่าเราก็มีอะไรมาก็มีเรื่องมาก็พี่โอ๊ต
อ่า
อ่าเพื่อน
มีเรื่องมาก็ คือว่าเราต้องต้องอยู่ในนั้นตลอดแหละ
ก็คือเราออกตัวให้
ไม่ไม่ถือออกตัวว่ามันต้องใช้พวกใช้ฝูงด้วย
อืม
ถือว่าอยู่ในกลุ่ม
อ่าแล้ว มีประสบการณ์เรื่องแบบ อันนี้บู๊และมียาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
มีมีมีอยู่แล้วพี่
มีแล้วแล้วเราทำไง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนม้าตัวหนึ่งตัวละแปดสิบบาท
อ่าอ่าอ่า
แปดสิบบาทพูดกันสี่คนคนละยี่สิบเมื่อก่อนขาหนึ่งก็เล่นได้เยอะแล้ว
แบ่งกันคนละสิคนละขา
คนละขา วัยรุ่น
วัยรุ่นเอาแค่นั้นพอ
ตอนเรียนแค่นั้นพอ
เออแล้ว มาเพิ่มอัพเกรดมันมันต้องมีเลยไม่เต็ม
อัปเกรดอ่ะ
พอพอมันดูดไปเรื่อยๆแล้วมันไม่เต็มมีไหม
เดินยอดแล้ว
เริ่มเดินยอดแล้วแบบ
เดินพอเรารู้นี่แถวบ้านเราว่าเรารู้ว่าตรงไหนเป็นยังไงยังไงยังไง
อ่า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 
เราไปยืนหน้าปากซอย
อ่า
ท้ายซอยคือบ้านเอเย่น ไปดักจับยอดมาอ่าจับยอดมา
รับให้ รับ ไม่เอาอะไร
อ่า
แต่คือว่า ไม่ให้ลูกค้าไปถึงตัวเอเย่น
ใช่
แล้วเราได้อะไรเราเราเราเอายอดมางั้นเราได้อะไร
ก็ได้ยอดได้ได้เงิน
ได้ยอดได้เงินหมายถึงว่า เราไปเอาเอเย่นแปดสิบ
สมมติว่าสม อ่าสมมติว่าแถวสามร้อย
อ่าเราเก็บ
แถวสามร้อยใช่เราเก็บเขาสามร้อยเราไปเอาเข้าไปสองห้า
อ๋อเราอ่าไปไปเอาที่เอห้า
อ่าได้ได้ห้าสิบ อ่า
สองห้า
สองห้าเราได้ห้าสิบบาทอ่าประมาณนั้น
เราได้ห้าสิบบาท อ๋อแต่บางที่บางที่นะที่ที่ที่ผมเคยเคยนี่มาก็คือ สามร้อยเราไปสามร้อยเต็มสมมุติว่าสามร้อยแต่เอเนี่ยมันจะโยนให้เราประมาณ สองเม็ด
อันอันนั้นอันนั้นคือส่วนต่างอะ
ส่วนต่างอีกได้ไหม
ส่วนอ่าได้ดิ
ได้อีกต่างหาก
ส่วนส่วนต่างเลยว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ไอ้ตัวนั้นเราก็เอามาขายอีก
เรามาขายอีก
ได้เงินอีก
เสพด้วยตอนนั้นเสพเสพเสพด้วย
เสพ เออ
คือว่าวัยรุ่นน่ะ
เออเออ
หรือว่านั้น ยืนให้ได้นานที่สุดอะ
อืมเคยยืนสูงสุดเท่าไหร่
วันสองวันก็มีพี่
ไม่หลับไม่นอนเลย
ไม่หลับไม่นอนเลยหูเมื่อก่อนยามเมื่อก่อนดีดจัด
โดด
เดี๋ยวแล้วก็ดีดจัด
ก็คือแม่ง ที่ยืนอยู่อย่างนั้น
ก็ยืนยืนอยู่งั้นเราเราเราก็ไม่รู้เลยว่าเรายืนเพื่ออะไร
รอ แต่ลูกค้าก็มี
มีมีมาตลอดพี่มันคือว่ามัน
มีมาตลอด
ชุมชนนะนะ
อ่า
คือว่าต้องเข้าใจว่าชุมชนมันไม่เหมือนกับว่า โลกกว้างๆชุมชนมันก็คือชุมชนเล็กๆมีมียาทุกชุมชนแหละผมผมเชื่อได้เลยว่าว่ามีทุกชุมชน
ใช่ใช่ อืม ใคร ใครใครใครมาก็โอ๊ตเอาให้หน่อย
จนจนกลายไปว่าเราต้องผันตัวเป็นเอเย่นเองเลย
เป็นเอเย่นเองแล้วอ่าแล้ว
อ่า
เคยโดนแบบ ติดคุกไหม
โดนอยู่แล้วพี่
อ้าว แล้วแล้วเราทำไงครั้งแรกเราโดนครั้งแรก
ทำไงอ่ะพี่มันก็
โดนอะไรตอนนั้นโดนโดนอะไร
โดนจำหน่ายอ่ะพี่
จำหน่ายเยอะไหมตอนนั้นโดนเยอะ
ตัดมาสามปีกว่า
สามปีฝ่าแล้วโดนกี่เม็ดตอนนั้นเราโดนกี่เม็ด
สามปีฝ่านี่โดน น้ำแข็งโดนนี่นะ
หนึ่งจี อ่าโดนน้ำแข็งหนึ่งจี
หนึ่งจีเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นใบแล้ว
อ่าอ่า
เมื่อก่อนเรียกเป็นจี
อ่า
เมื่อก่อนโดนหนึ่งจี
ครับ
หนึ่งจีนี่ตัดมาสามปีหก
สามปีหก
สามปีหกแล้ว ใบแดงด้วย
ใบแดงด้วย
มันมีคดีก่อนหน้านั้นไง
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นผมไป ยิงเขาตายกับเพื่อน
อันนั้นโดนจับไหมตอนนั้น
โดนนี่ครับพี่
โดนจับแล้วประกันออกมาหรือว่าไงรู้
ไม่ประกัน
ช่วง
ช่วงจังหวะสู้คดีแล้วชนะ
อ๋อไอ้คำว่าใบแดงนี่คือช่วงสู้คดี
คือว่ามีซับซ้อนไง
อ่าถ้า
ทำครับทำผิดซ้ำ
ทำผิดซ้ำซากอ่า
อ่าเก้าสามเก้าเจ็ด
อ่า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 
อ่า แต่รูปประวัติผมไม่ขอเล่านะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วไงเพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าตัว
อ่า อ่าอ่า อ่า โอเคแล้ว เราเข้าไปในนั้นเรามันต้องมีบู๊ไหมบู๊
รอบแรกนี่พี่นะไม่รู้จักใครเลย
อ่า
ไม่รู้จักใครเลยแต่มีเพื่อน
มีเพื่อน
เข้าไปนี่เรางงเลยคุกแม่งเป็นอย่างนี้เหรอวะแก้โพงแก้ผ้า
อืม อืม
แบบว่า คือเราเห็นหมดเลยอ่ะ
เออ
เห็นหมดเลยตอนนั้นผมตัวเก้งๆนะหน้าอ่อนๆเลย
อืม อ่า
หน้าอ่อนๆเลย
แล้วมีแล้วมีเมียในนั้นไหม
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มี
ไม่ไม่แนวไม่แนวไม่แนวไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนวของผม
เราเป็นเมียเขา
ไม่ไม่ใช
เอ้ยไม่ใช่
่
แล้วแล้วเราทำไงเราเราเข้าไปอยู่นั้นแล้ว เรา
ทำใจพี่หนึ่งเลยทำใจเราต้องยอมรับให้ได้กับสิ่งที่เรา
ทำใจก็คือ
ทำมา
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งเลยนะวัยรุ่นต้องยอมรับให้ได้นะว่าเราทำอะไรลงไปเราต้องรู้ตัว
ใช่ใช่
เราจะมาเสียความรู้สึก
ใช่
ทีหลังมันก็สายเกินไปแล้ว
ใช่
พอถึงจุดๆนั้นทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับผม
เราต้องทำใจอย่างเดียวว่ายอมรับให้ได้เราต้องผ่านมาให้ได้อะ
อ่า อ่า
ทำยังไงก็ได้กูต้องผ่านออกจากคุกนี้ให้ได้ไม่ว่าจะตัดมาเท่าไหร่
แล้วออกมาเอาอีกไหม
ออกมาก็ยังเอาอยู่นะ
เหมือนเดิมอีก
เหมือนเดิมยังไม่เลิก
ก็ยัง
ก็เอาเอาเดียวช่วยครั้งเนี้ยจนแบบว่าเริ่มโตแล้วเริ่มมีลูกแล้วเริ่ม
อืมอืมอืม เริ่มคิดได้แล้ว
เปลี่ยนแล้วชีวิตเริ่มความคิดเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อ่า อ่าแล้ว
คนข้างหลังเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเข้าไปอ่ะหนึ่งเลยพี่ ทุกคนแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมียลื่นเมียลื่นก็หมายถึงว่าเมียมีผัวใหม่
เมียผัวผัวใหม่ไปแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่รอเราแล้ว
ไม่มีรอหรอกพี่
แม่ง อันนี้เรื่องจริงนะแถวบ้านผมก็มี
มันกินมันมันมันไม่ได้กินกล้วยมันกินมันกินกินกล้วยอ่ะ
เออ อ่า
อ่าใช่ป่ะ
แล้ว แล้วเราเราก็ยอมรับกับสิ่งที่เราทำมา
ต้องยอมรับให้ได้พี่
แล้วตอนนี้
ถึงจุดนั้นเรายังยอมรับไม่ได้แต่เราต้องทำให้ได้
เออเออใช่แล้วเพราะมัน
เพราะว่ามันมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
มันทำอะไรไม่ได้เพราะมันเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว
ใช่
เราก็ต้องยอมรับว่ารอวันออกเดียว
ใช่เราต้องคิดอย่างเดียวว่ากูต้องมีชีวิตออกไป ให้ได้อะ
อ่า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 
เพื่อไปเริ่มใหม่
ครับแล้วทุกวันเนี้ยเราเราเลิกหมดทุกอย่างแล้ว
เลิกแล้วพี่
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อะ
ตอนนี้อ่ะดูดูวินดูวินกับพี่ชาย
ดูวินดูวิน
นี่ไงพี่ฝากด้วยครับผม
อ่าฝากช่อง
วินนักบุญครับ
YouTube วินนักบุญนะครับก็
ของพี่ของพี่ชายผม
อันนี้ผมก็ติดตามอยู่นะครับก็เป็นวินที่ว่า เขาก็ไม่ใช่คนรวยนะครับ แต่ว่า
อ่า
เงินส่วนหนึ่งที่เขาสามารถวิ่งวินมาได้เนี่ยเขาเอามาทำบุญนะครับ ก็เพื่อนๆอยากทราบว่า
ครับผม
เขาทำอะไรไว้
ก็ไปติดตามได้เลยครับ
เข้าไปติดตามได้นะครับ ช่อง YouTube วินนักบุญนะครับ
พระเนนชีส่งฟรีครับผม
ส่งอาครับผม
คนพิการ ส่งฟรีหมดไม่ว่าจะใกล้หรือไกล
อันนี้คือทั้งอันนี้คือทั้งวินที่อยู่พี่ๆที่อยู่ในรูปนี่คือทำเหมือนกันหมดทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ทุกคนครับพี่
ทุกคนหมด
ใครจะมาอยู่วินนี้นะ
อ่า
หนึ่งเลย ต้องทำตามกฎ
อ่า
ครับผม
ก็คือมึงยอมรับได้มึงก็อยู่ได้
แล้วใครที่ไม่มีไม่มีงานทำไม่มีอะไรนะขอให้มีรถแค่มอเตอร์ไซค์คันเดียวครับติดต่อมาได้ครับ
อ่ามีเบอร์โทร เบอร์โทร
เบอร์โทรผมเลยครับ
ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดแปดห้า
แปดแปดห้า
สองสองเจ็ดสองครับผม
สองสองเจ็ดสอง
ครับผมไม่มีงานทำติดต่อมาได้ครับ
ครับผม ติดต่อมาได้แล้วก็มี หน้าเฟซไหมหน้าเฟซ
เฟซโอ๊ตวัดเสาเลยครับ
โอ๊ตวัดเสาร์พิมพ์คำว่าโอ๊ตวัดเสาร์เดียว
ภาษาไทยเลยครับ
ไม่เป็นภาษาอังกฤษนะ
ภาษาไทยเลยพี่
แม่งอย่าไปเอาภาษาอังกฤษ
เราคนไทยพี่
แล้ว อ่า แล้วก็ช่อง YouTube อ่ะ
ยูทูบ ไม่มีครับ
ช่อง YouTube ไม่มีช่อง YouTube ความจริงต้องทำนะ เหมือนพี่พี่ชายทำ อ่า ก็คือเรา สมมุติว่า เราอาจจะไม่ได้มีธุรกิจตัวเอง แต่ว่าวินเราเนี่ย ทำบุญ
ทำบุญ
เราก็สามารถ ถ่ายคลิปวิดีโอนั้นอะมาลง YouTube ได้
ครับ
เพื่อให้คนที่เขาเข้ามาติดตามเรา เอ้ยโอ๊ตเสาเอ้ย เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี โอ๊ตเสาเข้ามาติดตามเราใน YouTube เราก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวของเรา ที่เราเอาไปทำบุญ เออ สมมุติเราวิ่งวินมาได้ เงินส่วนหนึ่ง เพื่อนๆบริจาคในวินเนี่ย อ่า เดือนหนึ่งเดือนละ สมมติได้รายได้มาสามพัน เพื่อนๆในกลุ่มในวินเนี่ย เอาเงินสามพันไปทำอะไร
มีตอนนี้นะที่วินนะครับพี่มีให้ทุนเด็กนักเรียนด้วย
อ่า ครับผม ให้ทุนเด็กนักเรียนด้วย
อ่าให้ทุนด้วย
แล้วไม่ได้ให้น้อยๆคนละห้าร้อย
อ่าคนละห้าร้อยใช่ครับผมถูกต้องครับ
อ่าคนละห้าร้อยถ้าใครเข้าไปดูนะครับ
ครับผม
อ่า ก็คือมัน ถ้าพูดง่ายๆเขาพวกเขาก็คือพวกรู้จักการแบ่งปัน
อ่าใช่เราทำเราอาจจะไม่มีเงินเยอะแต่เราทำแล้วเรามีความสุข
เรา เราอาจ แต่เราทำแล้ว บางคนบอกว่าพวกมึงสร้างภาพผมเกลียดมากเลยคำนี้ภาพแบบเด็กรุ่นหลังไหมที่มันเดินหลงผิดอยู่ตอนเนี้ย
ก็มีนะครับเพราะยุคสมัยนี้มัน มันยิ่งกว่าเก้าสิบเรานะ
อ่าอ่า
เก้าสิบยังเล่นเกมเพลย์อยู่เลย
ใช่
ยุคนี้คือว่าโอ้โหเด็กสมัยนี้เด็กตัวเล็กที่กดโทรศัพท์แล้วเข้านู่นเข้านี่ได้แล้ว
อ่า
คือว่าคนที่ทำผิดอยู่นะครับเรา
อ่า
เวลาพลาดไปอ่ะหนึ่งเราต้องรับให้ได้
อ่า
กับสิ่งที่เราทำนะจะไปนั่งเสียดายตอนหลังคือว่ามันไม่ทันแล้ว
ใช่ ครับ
คือว่าใช้ชีวิตให้เป็น
ครับ
เรียนให้พอ
อ่า
รอให้ได้
ร้อยได้ โอเค
ครับผม
ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องโอ๊ตนะครับ ที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆกับ รายการเงาะป่าพานันตะลุยนะครับผม เริ่มลิ้นพันแล้วก็ ขอบคุณมากครับ
ผมครับ
ไปมันก็ยาวก็เล่าตั้งแต่กรุงเทพยันอยุธยาก็ไม่จบ
อ่า โอเค แล้วครั้งแรกเราโดนที่ไหน เอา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 แค่คุกเลยพอ
ก็เรือนจำใหญ่เลยครับ
เรือนจำใหญ่ที่ไหน บอก
ก็ที่บำบัดนะครับ
บำบัดก็คือบางขวางอะ
ไม่ใช่ครับพิเศษ
ไม่เคยเข้ามาเคยเข้าบางขวางไหม
บำบัดพิเศษบางขวางยังไปไม่ถึงครับ
เคย แล้วได้ข่าวว่าเป็นขาใหญ่อยู่ในนั้น
โอ้ยมันเวอร์ครับ มันไม่ใช่ไปพูดใครอย่าไปเชื่อนะครับ ผมไม่ใช่ครับ
แล้ว
Stopping me now.